อิ่มแล้วแม่นบ่
อิ่มแล้ว
นุ่งเสื้องามสวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำข่อยโอ้ย คน กินข้าวเจ้า กินข้าวเจ้าพริกน้ำปลานี่ข่อยขาดบ่ได้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ย กับข้าวกับอาหารเดิมๆคือเก่านี่แหละจ้ะไข่พะโล้ข่อยตักมาน้อยเดียว <laughs> ตักมาน้อยเดียวกินผู้เดียวหน่วยเดียวหมดก็อีแม่อิ่มแล้ว แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ค่ะ มากินนำกันแม่
อิ่มแล้ว
อืมอิ่มแล้วอิ่มแล้ว ขาดบ่ได้คือพริกน้ำปลาเด้อจ้ะหมู่เพิ่นบ่กินนำข้าวดอกกับข่อยดอกพริกน้ำปลานี่ก็ได้ก็กิน ผู้เดียวยายพรเราก็กินเผ็ดบ่ได้ เสียงรถแล่นบึ้มบั้มบึ้มบั้ม ต้มไข่พะโล้ไว้ท่าลูกสาวหลา ลูกสาวหลาสิมา
โอ้ย ร้อนแล้ว แก้เสียก่อน
<laughs> นุ่งหลายโตหลายจั่งซั้นล่ะ
เออ
เป็นสิเย็นๆแล้วก็นุ่งเอามานุ่งติผ้านี่มันร้อนแต่มันนุ่งหน้าหนาวดีจ้ะแม่เนี่ยอืม
แม่นบ่ ก็บ่จักแล้วเนาะ
ดีนุ่งหน้าหนาวดี
เป็นที่เย็นเย็นกูก็มานุ่ง
เอามานุ่งแหน่
มันหลาย
เสื้อ หน้าร้อนแล้วก็นุ่งแต่เสื้อกะแล่งเสื้อหลายอยู่แต่ว่าเราอั่นเรารำคาญ
อย่าบ่อึดบ่อยาก
อืม เรารำคาญอั่นเสื้อตัวอั่น เสื้ออั่นแขนมะยุ่มมะย้วยเสื้อหยังจั่งซั้นน่ะเรารำคาญเสื้อลูกไม้คันบ่ไปไสอีหลีเลาก็บ่นุ่ง
แต่เช้าลุกขึ้นก็เย็นเย็น สวยออกมาแดดออกมาร้อน
เอ้า ก็บ่ถึบ่ถึงกับว่าร้อนเดะล่ะแม่เนี่ย อากาศดีอยู่
ก็บ่ถึง ยามมื้อเช้ามื้อแลงคืนมาก็หมอกลงเนาะมันก็ พัดเป็นเย็นเย็น
สมัยแต่กี้จั่งซี้ไปเฮ็ดหยัง
บ่หยัง
หน้านี้จั่งซี้
ก็ไปไร่ไปนาเท่านั้น
ติ
ไปใส่เบ็ด มาสู่ลูกสู่เต้ากินข้าวเขียว
อืม
ปลากับแม่มันก็ติดดีดีปลาค่อน้อยปลาเข็ง
ก็แข็งหลายเนาะ
อืม เดี๋ยวนี้บ่มีตัวใหญ่ดอกน้ำมันหลาปีนี้
นั่นเนาะแม่เนาะ
บ่มีตัวใหญ่ ที่ตัวจอสองนิ้ว
ปลาสมัยนี้บ่ตัวใหญ่คือสมัยแต่กี้
แกงใส่หน่อไม้ส้มข้าวไหม้ปลามันโอ้ยคือยังแซ่บยัง กินก็ได้
อืม ปลาเข็งป่นแซ่บเนาะแม่เนาะ
ปลาเข็งกับปลากาล่ะป่นแซ่บ
อืมปลาเข็งกับปลากาป่นแซ่บจ้ะพี่น้อง
ปลาดุกเนี่ยว่าบ่
อืม
นั่นเนาะ
ปลาดุกก็แซ่บเนาะ ปลาป่นแซ่บคือกันอืม
แม่น
ตลาดแซ่บกว่า
ปลาดุกก็ปลาคอมันสิแซ่บ
อืม
ป่นแซ่บเนาะยายเนาะ
ลาบ
อืมปลาดุกก็ปลาคอ
แล้วกระดาษก็จะแผ่นน่าจะยังมั้ง
เนาะมันตุ้ยยังไง เขาว่าปลานิ่นกับป่นแซ่บ
มันต้องถึงเครื่อง
แม่น
โซนละอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ข้าวเช้าข่อยก็กินรุ่นหมู
สิหุงเลยบ่ข้าว เนาะ
อืม
หุงไว้โลด
มามันมา
เจ้าตักออกไปเดี๋ยวก็ไปหุงเอง
เออแต่เดี๋ยวสิเฮ็ดไว้ให้แล้วก็ไปใส่ทางเอง
อืม ขอบคุณแล้วจ้ะพี่น้อง
ให้เอาปากเข็ง